สวัสดีครับผมโยเมืองลุงนะครับผมตอนนี้กำลังรีบขับรถไปเลยนะครับผมวันนี้มีนัดเช่าพระ นัดพิเศษนะครับผมพอดีความจริงเนี่ยตอนนี้หกโมงกำลังจะหนึ่งทุ่มแล้วเนี่ยผมจะไม่ได้นัดเช่าแล้วนะครับผมปกติเวลาค่ำๆเนี่ยก็คือจะเข้าบ้านเข้าคอนโดแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยพอดีมีพี่เขาส่งมาเป็นเหรียญอาจารย์เอียดวัดโคกแย้มรุ่นแรกเนื้อเงินนะครับผมดูจากภาพเนี่ยก็คือโอเคครับพระเป็นพระแท้แล้วก็เป็นเนื้อเงินได้คุยราคาคร่าวๆกับพี่เขาไว้แล้วนะครับผมตอนนี้กำลังวิ่งไปดูนะครับนัดพี่เขาไว้ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับผม แล้วก็มีพระสังฆจายปรางชัยด้วยหนึ่งองค์นะครับแต่ปรางชัยเนี่ยยังไม่ได้คุยราคาอะไรกันไว้นะครับผมเพราะว่าต้องดูองค์จริงก่อนเพราะว่าพระเนี่ยจากภาพดูมีโอกาสแท้เหมือนกันนะครับผมแต่พวกประเภทพระหล่อเนี่ยก็ต้องดูฟอร์มดูผิวพรรณองค์จริงเป็นหลักนะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางไปครับผมเดี๋ยวไปดูครับวันนี้ว่าจะได้เช่ากี่องค์นะครับผมตอนนี้แน่ๆเนี่ยอาจารย์เอียดเนี่ยมีโอกาสได้เช่าแล้วครับผมรอลุ้นปรางชัยครับว่าจะได้ซื้อหรือเปล่านะครับ นั่นเดี๋ยวขออนุญาตดูสักนิดนึงนะครับพี่
อันนี้ก็อันนี้ก็ตีมองมาอันนี้ย่อยๆกับพี่นะครับเพื่อว่าเพื่อว่ามีมุมแต่ว่าลองเล่ลองเล่นนั่นก่อนก็ได้
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวลองลองดูนะครับพี่ อ๋อนี่พอเดิม
แต่ว่านี่ย่อยหมดเลย
พอเดิมวัดเอก
นี่คือย่อยที่มองบ้านช่วยซื้อเข้ามา
เมาที่หาดใหญ่ครับพี่
ครับ บ้านช่องบ้านช่องน้ำมันก็เขา
อันนี้ผม
เขาตัวหาต้องต้องไปได้ต้องน้ำรอบเลย แต่ว่ามาได้เรียนนี่แต่มันช่วยจังเหรอ
อืม เมื่อก่อนแพงครับพี่ชั่วโมงนี้ย่อนเยอะครับ
อืม
จะแพงตอนไอ้ไข่ครับพี่
อืมแต่มันได้เหนือเงินไง
ครับพี่แต่ว่า ชั่วโมงนี้มันนืดๆครับพระ ปลางชัยนี่พี่ตีอะไรครับ
โต ตอนแรกกันพี่ซื้อมาว่าเป็นบักษะลาไปซ้ำ
มันปลางชัยครับพี่อันนี้
บางใช่แน่นอนใช่ไหม
ปางชัยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคือเนี่ยยันถึง N ยัน เอ็ม มันเนี่ยปางชัยร้อยเปอร์เซ็นต์คือพี่ไม่ต้องกลัวผมมีกินตับแน่นอนปางชัยร้อยเปอร์เซ็นต์พี่
อืม นั่นแหละ
ไม่ต้องกลัวปางซ่าครับคือมันคนละฟอร์มเลยพี่ปางชัยปางซ่า
เว้ย
พอยันนั้นแล้วมันคนละเรื่องกันเลยครับ
อืม
คือปางชัยฟอร์มเนี่ยน่าเขาเรียกว่าพิมพ์คางทุ่มพี่เนี่ยข้างมันจะทุ่มทุ่ม อ่าคือจะมีคอถ้าเกิดปางซ่ามันจะมีคอหน้าๆแบบนี้ครับอันนี้เรียกคอหน้าหรือคางทุ่มพิมพ์เนี่ยเนี่ยถ้าเกิดมันสวยๆมีหน้ามีตามีหูเนี่ยมันก็ค่าเดียวอยู่ประมาณสักสามสี่หมื่นแต่เนี่ยคือไม่มีอะไรเลยตาไม่มีหูไม่มี
อ๋อ อืม อืม
ล้อไม่ติดถึงลังยันก็ไม่ค่อยติด
อืมอืมนั่นแหละไอ้นี่แหละ
ฟอร์มเนี่ยมัน ฟอร์มฟอร์มแบบนี้มันอยู่ได้หลายพันผีไม่ถึงหมื่นครับ ราคาขายก็อยู่ประมาณย่อนหมื่นแน่นอน
อืม
อันนี้มันไออันเนี้ยคือได้ก็ไว้ประเมินเสือเพราะว่าประเมินเสือประมาณสักหกพันประมาณเนี้ยพี่มันย่อนหมื่นครับราคาขายขายได้ประมาณสักเจ็ดแปดพันประมาณเนี้ยพี่
ก็เพื่อบีได้ไป
เอาสุดสุดทีอะไรพี่พี่เอาสักเท่าไหร่ครับสุดทีเลย
ได้ สักแปดพัน
ไม่หลอดพี่ผมเอาผมดันให้สุดๆเต็มทีได้ได้เจ็ดพันเลยพี่ สุดสุดแม็กเลยเต็มปลายมือเลยครับ
ไอ้ยาดิ
เพราะว่ามันมันคือ
แต่ว่า
ดูง่ายพี่พลาแท้ครับ แต่ว่ามันเป็นฟอร์มนี่มัน มันมัน
เข้าใจครับแต่ว่า
มันนืดพี่มันเหนื่อยครับ
อยู่ในเลี่ยมเก่าเลยพี่มาแกะหรอกนี่เพิ่งมาแกะเดียว
อืม เดี๋ยวขออนุญาตดูเรื่องนี้นิดนะครับ
แต่ว่าอ่ะครับผมคมจัดได้เร่งมีมีรางวัลแน่นอน เดี๋ยวเราลันว่าจ้าไปแล้ว
คือ
<laughs> กล้องมันเป็นวงกลมกล้องกลมมันใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่ครับกล้อง
เล่นในเน็ต รูปไปเล่นราคาในเน็ตเนี่ยแต่เดี๋ยวแต่ว่าพี่ไม่เป็นราคาแต่กลัวตกควาย
ใช่พี่ กลองมันวง กลองมันวงกลมสีแดงครับไม่ตอกไม่ตอกไปแล้วพี่
แต่รู้ว่า แต่รู้ว่าน้องเอาไปก็มีมุมบังนั่นแหละเราว่าเข้าใจคนถือขายนะแต่ว่าแต่ว่า
สวยสวยพี่คือ
แต่ว่าสวยมาก
คือคือเข้าใจครับ
พี่ว่ามีมีมีรางวัลเนี่ยแต่ว่าประกวดนะ
พอเมื่อกี้แกแกโทรมาคุยคือตอนเนี้ยพี่พอเอียดอะส่วนใหญ่อะสภาพประมาณนี้มันเลยกูเจียนรุนแรงเนื้อเงินอะเพราะว่าพาส่วนมากนอนดังหมด
อ่า
พลาจะไม่ค่อยมีที่ชาวบ้านพอมาก่อนทำบุญแพงมากชาวบ้านเลยไม่ค่อยมีจะอยู่ที่เตาแก่หมด
อืม มีเนื้อทองคำไหม
ไม่มีครับพี่มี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 สุดแขเงินเมื่อก่อนทองแดงองค์หนึ่งสามสี่พันปีตอนนี้ทองแดงองค์หนึ่งพันเจ็ดพันแปด
มีมีแต่เงินอย่างเดียว
มัน drop เยอะเลยทีนี้มันหลากเนื้อเงินลงมาด้วย
อืม
มันกระชากเนื้อเงินเมื่อก่อนเนื้อเงินก็อยู่ประมาณสักสามหมื่นห้าสี่หมื่นประมาณเนี้ยแต่ตอนนี้มันกระชากลงยาวมาหมดเลย
อืม
มันก็เลยอยู่ประมาณเนี้ย
ผมช่วยก็ซื้อมา
อืมแบบนี้เท่าไหรครับพี่พอเดิม
อืม ขายได้แต่เลย
มันแค่ได้ประมาณพันบวกลบพี่
โอ้โหบอกเรา
ใช่พี่พอเดิมรุนเลยทุกทุกมาพี่ทุกมา
ทุกมากนะค่ะราคานะ ต่างเหมือนกันพยายามเช็คราคา
อันนี้พ่อเรือง
ว่าเรื่องรุนแรง รุนแรงคุ้มแน่ข้อมูลมาแล้ว
อืม
รุนแรง พอเขาให้มาถึงกะ
เท่าไหรครับพี่อันนี้
<laughs> ไม่เป็นราคากันแล้ว
มันเล่นอยู่ลักไม่ไม่กี่พันเองอืม
ถึงอนุว่า
อันนี้อันนี้ขยับได้สุดที่เจ็ดพันเลยพี่
ได้ เจ็ดพัน
ใช่ครับ สุดแม็กเลยเกินวันนี้ยอมเลยตอนแรกแรกครับพี่ไอ้วันนี้ไม่เอาด้วยซ้ำ
อืม
นี่ครับพี่ อันนี้พี่คุยกับพี่ไอ้ไว้กี่บาทพี่พอแกเอาไอ้มาเก็บเปียที่ผมเลย
ยี่สิบสาม
หยิบซ้ำเนี่ยพี่เนี่ยสามหมื่นลงตัวเลย ลงแล้วพี่
อืม
อันนี้ผมตี อันเอาวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวว่าว่าอันนี้เป็นชุดกันกี่บาทนะนี่ เอาราคาพี่เลยพอ
อืม
พี่ไม่มีผมเข้าใจว่าพี่ไม่มีทุนแล้วนะ
อืมอืม
รู้ว่าพี่ไม่มีทุนแต่ว่า ทางพี่ทั้งนั้นเลย
ได้ได้ต่ออะไร
แบบเนี้ย
<laughs> ว่ามาเลย
แบบเนี้ยพี่เอาอันนี้อันนี้กับผมตีให้พี่ก็แล้วกันอันนี้ธรรมดาทั้งคูนะพี่หน้าธรรมดาทั้งคู
อืม อืมรุนม่วงๆด้วยนะลองส่งเลยก่อน
ธรรมดามวงไม่มวงชั่วโมงนี้ก็ได้ประมาณสองร้อยสองร้อยสองร้อยห้าสิบนั่นแหละพี่
<laughs> แล้วนะ
อันนี้อันนี้นานุ่มสามศูนย์เนี่ยนิกเกิลเนี่ยน่าอยู่ประมาณสักในค่าได้สักพันไหมพี่กูจุดเนี้ยสักพันห้า สามองค์เออ
กูวันสองพันเลย
เนี่ยถ้าเกิดว่าเนี่ยสองพันเนี่ยพี่เนี่ยสองพันเนี่ยได้
สองพัน
อันนี้เกิดเซิร์ฟขยับได้แค่นี้ละ
แล้วองค์นี้องค์นี้มันองค์นี้มันกล้าได้พันว่ามาเหรอ
ไม่พี่ผมมีอยู่เพียบเลยไม่ถึงพี่
มันมี มันมีตรงตรงติงไง ก็มันมันสมบูรณ์ในนี้ใช่
ตรงติง ไม่แล้วพี่ปัจจุบันไม่เกี่ยวแหละวันก่อน มีคนส่งมาขายอยู่ยังไม่ได้ซื้อ
อันนี้พอได้สักพันได้นะ
ไม่ไม่ไม่รอดพี่ถ้าเกิดพันต้องข้อยอมก่อน
อืมไอ้นี่อันนี้อะไร
ถ้าพันหนึ่งคืนพี่ อันนี้ผลแดงถาเซก็ได้สามร้อยพี่อืมอันนี้คือเซอร์อันนี้เซอร์สามร้อยเนี่ยคือเกิดเซอร์หมดเนี่ยก็คือสองพันสามนี่คือราคาเซอร์แหละ เพราะว่าเกินนี่น่าจะไม่เอา
สองพันสาม
น่าจะยอม ใช่พี่
ขยับหายตะกี้ตา
ขยับไม่รอดแล้วพี่
นั่นเอง
นี่ผมเปิดราคาดูแล้วว่าที่ขายกันอยู่อยู่กี่บาท
เดิมแท้เดิมแต่วิวเดิม
เดิมเดิมพี่เดิมครับ
มันตีก็ปัญหานั้นเราไม่ได้ปัญหาเอาไว้ ก่อน
อืมได้พี่ถ้างั้นยอมก่อน
เออตัวตัวนี้เอาไว้เอาเอาเอาไว้นะ
ถ้างั้นต้องยอมเลยพี่ ได้ได้พี่อันนี้ยอมก่อนอันนี้ครับ
ซึ่งอันนั้นชุดนั้นน่าจะอะไร
อันนี้ ได้ก็สุดที่ได้หยิบซ้ำพี่ทำดีบ้าง
ยี่ห้าเอาซะต้องสามร้อย
อืม อืมหยิบว่าไม่ไม่อย่าหวังนู่นนะพี่นี่แบบเนี้ยนี่ผม
ย่อยย่อย
ไอ้ไอ้นี่คือนี่ตีกระชับไปแล้วพี่ ในส้มมันซ้ำพี่อันนี้ตีอันนี้ห้าร้อยอันนี้ตีหยิบซ้ำ
เอาเอาไปเอาไป
กระชับพี่
ครับ
ส่วนนี้สามหมื่น
สาม
สามหมื่นบวกสี่พันสามหมื่นสี่ บวกอันนี้สองพันสาม เนี่ยพี่สามโอเคครับเดี๋ยวเป็นโอนนะครับพี่
อืม ครับ สาม หกพันสามร้อยทำหกพันสามร้อยอะไร
ใช่ครับพี่ สามหมื่นบวกอันนี้สี่พันอันนี้สองพันสาม
ครับ
ธนาคารไหนครับพี่
กรุงไทย
กรุงไทยครับพี่เลขบัญชีครับครับพี่เรียบร้อยครับ
อืม เสียดายเงินเงินนั้นถ้ามาเสียดายมากแต่ว่ามันได้ราคานี่เข้าใจว่าเขาก็ต้องไปต่อได้
ใช่ใช่พี่ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับปักบอกลง
ได้ได้ครับพี่ถ้าเกิดท่านใดมีพระเครื่องอยากประเมินราคาส่งภาพมาให้ทางร้านเราประเมินราคาได้ทาง
ครับ
ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งสี่สาม ที ดี เอ็ม เอ็น นะครับ